สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Stars นะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วผมได้ปล่อยรีวิวของ Robyn ไปเนี่ย ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยสนใจ เราก็เกิดข้อสงสัยว่า ถ้าเกิดว่าเอา Robyn ไปเทียบกับ Ariea ซึ่งเป็น Detonator ระดับ ห้า ดาวเหมือนกันกับ Robyn แล้ว ตัวไหนจะทำ damage ได้ดีกว่ากัน วันนี้ผมจะพาทุกคนไป test damage กันครับ มาดูกันครับว่าระหว่าง Robyn กับ Ariea นั้น ใครจะทำ damage ได้ดีกว่ากันครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
โดยการ test damage ในครั้งนี้นะครับผมพยายาม setting ตัวละครเนี่ยให้มีความสามารถใกล้เคียงกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โดยการ Ascension เนี่ยผมก็เลือกที่จะ Ascension ตัวละครไปที่ระดับ สาม ทั้ง สอง ตัว และล็อกเลเวลไว้ที่ระดับ หนึ่ง นะครับทำการปลด Breakthrough อยู่ที่ระดับ หนึ่ง ดาวครับ และแต้มจีบเนี่ยก็อยู่ที่ระดับ สอง ส่วน Equipment Skill นะครับผมเลือกอัพเป็นเลเวล สิบ ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Ariea หรือว่า Robyn ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่ผมเนี่ยจะไม่ได้พูดถึงนะครับในคลิปนี้กันบ้าง ซึ่งส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนที่อาจจะทำให้ damage เนี่ยคลาดเคลื่อนบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ซึ่งมีส่วนไหนบ้างเรามาดูกันเลยครับ โดยส่วนแรกที่ผมจะไม่พูดถึงนะครับก็คือส่วนของ Chain Combo ของ Ariea นั่นเองครับเป็นความสามารถที่จะสั่งตายศัตรูที่มีพลังชีวิตน้อยกว่าพลังโจมตีของ Ariea คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับก็ถือซะว่าความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถที่เหนือกว่า Robyn ไปเลยกันแล้วกันครับ และส่วนที่ สอง ที่ผมคงจะไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือส่วนของ Equipment Skill ของ Ariea นั่นเองครับ เนื่องจากว่าการ test damage ของเรานั้นจะไม่ได้มีการพูดถึงในส่วนของ Normal Attack อยู่แล้วนะครับ ก็เลยขอข้ามในส่วนนี้ไปเลยก็แล้วกันครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายที่ผมก็คงจะไม่พูดถึงในคลิปนี้นั่นก็คือส่วนของ Equipment Skill นั่นเองครับ ที่จะทำการเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้แก่ตัวละครธาตุพืชทั้งหมดที่อยู่ในทีม หากมีศัตรูยืนอยู่ในกระเบื้องสีเขียวนะครับ ก็ถือซะว่าความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถที่ดีกว่า Ariea ก็แล้วกันนะครับ นอกจากนี้นะครับผมขอพูดอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนมาคอมเมนต์ว่าเวลาจะ test damage เนี่ยให้ลากกระเบื้องสีเดียวกันเพื่อที่จะได้ทำ damage ได้เท่ากัน แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับผมได้ลองทำการ test damage นะครับด้วยการลากกระเบื้องคนละสีสุดท้ายแล้ว มันก็ทำ damage ได้เท่ากันอยู่ดี เนื่องจากว่าผมใส่ตัวละครมาในทีมเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้น ซึ่งตัวนั้นก็ถูกจัดเป็นกัปตันที่สามารถที่จะลากสีอะไรก็ได้นั่นเองครับ เอาเลยครับ ผมว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยคงอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า Ariea กับ Robyn ใครจะทำ damage ได้ดีกว่ากัน ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเริ่มต้นกันที่ Active Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยเราจะเริ่มกันที่ Ariea นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่า Active Skill ของ Ariea นั้นเป็น skill buff นะครับ ดังนั้นเราจะกดใช้ skill buff นี้แล้วบวก damage เพิ่มเข้าไปในขณะที่ใช้ Chain Combo ได้เลยครับ ซึ่งหลังจากที่ Ariea นะครับทำการกดใช้ Active Skill และทำการโจมตีด้วย Chain Combo จำนวน สิบสอง ช่องนะครับ จะสร้างความเสียหายได้ทั้งหมด ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบหก damage ครับ ส่วน Robyn นะครับ Active Skill เนี่ยสามารถที่จะเลือกโจมตีศัตรูจากทิศทางไหนก็ได้นะครับ โดยจะสร้างความเสียหายได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวน ห้าหมื่น สามพันห้าร้อยแปดสิบหก ครับ และเราเนี่ยก็จะทำการบวกในส่วนของ Chain Combo เข้าไปด้วยนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งแสนห้าร้อยเก้าสิบหก damage ครับ สรุปการ test damage รอบแรกด้วย Active Skill นะครับ โดยในส่วนของ Ariea นั้น Damage Chain จะรุนแรงขึ้นมาอีกเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่กดใช้ Active Skill ครับ Damage ที่ทำกับบอสขนาดใหญ่เนี่ยจึงอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบหก damage ซึ่งเยอะกว่า Active Skill ของ Robyn นะครับที่ทำได้ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบหก ต่างกันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย damage เท่านั้น แต่ผมนะครับต้องทำการนับ Chain Combo ของ Robyn เข้าไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่า Active Skill กับ Chain Combo เนี่ยสามารถที่จะทำได้ใน turn เดียวกัน ซึ่งพอเป็น skill โจมตีทั้งคู่นะครับ Robyn เนี่ยย่อมได้เปรียบกว่าอยู่แล้วครับ โดย damage รวมนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าร้อยเก้าสิบหก damage ซึ่งห่างจาก Ariea ถึง สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบ damage ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยครับ มาต่อกันที่รอบที่สองครับ โดยในรอบนี้เนี่ยเราจะ test damage ด้วย Chain Combo นะครับ กับบอสขนาดเล็กที่ยืนอยู่ในพื้นที่ขนาดหนึ่งช่องกระเบื้องครับ โดยเรานั้นจะเริ่มต้นกันที่ Ariea กันก่อนเลยครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า Ariea เนี่ยลากกระเบื้องเพียงแค่สองช่องก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายด้วย Chain Combo ได้แล้วนะครับ แต่ผมขอลากเป็นสี่ช่องกระเบื้องครับ เพื่อที่จะได้เท่ากันกับ damage Chain Combo ของ Robyn ครับ ซึ่ง damage ที่ออกมานะครับก็กลายเป็นว่า Ariea นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่านะครับอยู่ที่ หกพันหกร้อยสิบห้า ในขณะที่ Robyn นั้นสามารถสร้างความเสียหายได้เพียงแค่ หกพันสิบหก เท่านั้นเองครับ มาดู Chain Combo ระดับที่สองกันบ้างนะครับ ในรอบนี้เนี่ยตัว Ariea เนี่ยก็ยังคงได้เปรียบอยู่นะครับ เนื่องจากว่าใช้กระเบื้องในการ chain เพียงแค่ แปด ช่องเท่านั้น แต่ผมจะขอลากไปที่ เก้า ช่องเหมือนเดิมเพื่อที่จะได้เท่ากันกับ Robyn นะครับ โดยความเสียหายที่ Ariea สร้างได้นั้นอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบหก นะครับ ในขณะที่ Robyn เนี่ยทำได้แค่ แปดพันหกร้อยสี่ เท่านั้นครับ และสำหรับ Chain Combo ที่สามนะครับ ทั้ง Ariea และ Robyn เนี่ยใช้จำนวนกระเบื้องเท่ากันอยู่ที่ สิบสอง ช่องครับ โดย Ariea นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดเล็กที่ยืนอยู่ในพื้นที่ขนาดหนึ่งช่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบเอ็ด ซึ่ง Robyn นะครับทำได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้นครับ ในรอบที่สองนี้ซึ่งเป็นการ test damage Chain Combo กับบอสขนาดเล็กที่ยืนในพื้นที่ขนาดหนึ่งช่องนะครับ เป็น Ariea ที่ชนะไป เพราะนอกจากจะสามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่าประมาณ สี่ถึงแปดร้อย แล้วนะครับ ก็ยังใช้กระเบื้องในการ Chain Combo ที่น้อยกว่าอีกด้วยครับ แต่ถามว่า Robyn แพ้ยับเยินขนาดนั้นไหม ส่วนตัวผมว่าก็ไม่ได้ยับขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตัวเลข damage เนี่ยก็ไม่ได้ห่างกันมากสักเท่าไหร่ครับ มาต่อกันที่รอบที่ สาม กันเลยดีกว่านะครับ รอบนี้เนี่ยเราจะลองมา test damage ด้วย chain combo นะครับกับบอสขนาดกลางที่ยืนในพื้นที่ขนาด สี่ ช่อง มาดูกันครับว่าในรอบนี้เนี่ย Ariea กับ Robyn ใครจะทำ damage ได้เยอะกว่ากันครับ โดยเราจะเริ่มต้นกันที่ Ariea เหมือนเดิมนะครับ โดย Ariea นั้นจะสร้างความเสียหายด้วย chain combo แรกอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ damage นะครับ ในขณะที่ Robyn เนี่ยทำไปได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบเก้า damage ครับ ต่อมานะครับเรามา test damage ด้วย chain combo ระดับที่ สอง กันครับ Ariea เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายไปได้ถึง สองหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ในขณะที่ Robyn เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายไปได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด damage เท่านั้นครับ และในรอบสุดท้ายของการ test damage กับบอสขนาดกลางนะครับผมด้วย damage chain combo ระดับที่ สาม นี้นะครับเริ่มต้นที่ Ariea เหมือนเดิมครับ โดยในรอบนี้เนี่ย Ariea สามารถที่จะสร้างความเสียหายไปได้รวมกว่า สามหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบหก นะครับ ในขณะที่ Robyn เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายไปได้ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ครับ สรุปนะครับในรอบที่ สาม ที่เป็นการ test damage chain combo กับบอสขนาดกลางนะครับก็ยังคงเป็น Ariea ที่ชนะไปอยู่นะครับถึงแม้ว่าในรอบแรกนั้นจะแพ้ไปเนื่องจากว่าระยะการโจมตีด้วย chain combo ค่อนข้างที่จะเล็กเพราะว่าใช้กระเบื้องในการ chain combo ที่ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ครับในรอบที่ สอง และรอบที่ สาม เนี่ย Ariea นะครับก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากกว่า Robyn เป็นหลักพันกันเลยทีเดียวละครับ ในที่สุดเราก็มาถึงรอบสุดท้ายนะครับ เป็นรอบที่เราจะมา test damage ด้วย chain combo นะครับ กับบอสขนาดใหญ่ที่ยืนในพื้นที่ขนาด เก้า ช่องกันครับ มาดูกันครับว่าใครจะทำ damage ได้เยอะที่สุดนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นกันที่ Ariea เหมือนเดิมครับสำหรับ chain combo ในระดับที่ หนึ่ง นี้นะครับ Ariea เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายไปได้ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ในขณะที่ Robyn นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้มากกว่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครับ ต่อมานะครับเป็นการสร้างความเสียหายด้วย chain combo ในระดับที่ สอง นะครับ โดย Ariea นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายไปได้ถึง สองหมื่นแปดพันสี่ damage ครับ ส่วน Robyn นะครับสร้างความเสียหายไปได้ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อย ครับ และสำหรับในรอบสุดท้ายนะครับที่เป็นการ test damage ด้วย chain combo ระดับที่ สาม กับบอสขนาดใหญ่ที่ยืนในพื้นที่ขนาด เก้า ช่องนะครับเริ่มต้นที่ Ariea เหมือนเดิมครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายไปได้ถึง สี่หมื่นเก้าพันสิบสี่ damage ในขณะที่ Robyn นั้นสามารถสร้างความเสียหายไปได้ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสิบ damage ครับ ในรอบสุดท้ายนี้นะครับก็จะยังคงเป็น Ariea ที่สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่า Robyn ถึง สามพัน กว่า damage กันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าใน chain combo รอบแรกนั้นจะแพ้ไปก็ตามทีครับ สรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับสำหรับการ test damage ในรอบนี้ Robyn นะครับจะได้เปรียบในส่วนของ chain combo ระยะที่ หนึ่ง ที่สามารถสร้างความเสียหายได้กว้างกว่าทำให้สามารถทำ damage กับบอสขนาดกลางและขนาดใหญ่ได้ดีกว่า แต่ว่า Ariea เนี่ยจะใช้จำนวนกระเบื้องที่ใช้ในการ chain combo เนี่ยน้อยกว่าครับแต่ chain combo ระยะที่ สอง กับระยะที่ สาม นั้น Ariea สามารถที่จะทำ damage ได้มากกว่านะครับกับบอสขนาดเล็กและขนาดกลางอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่ากับขนาดใหญ่แล้ว damage ห่างกันพอสมควรเลยทีเดียวละครับ และสำหรับในส่วนของ Active Skill นะครับยังไง Robyn ก็ดีกว่าครับเพราะนอกจากจะใช้งานได้ง่ายแล้ว damage รวมกับ chain combo เนี่ยไม่ว่าจะระยะไหนก็แล้วแต่นะครับก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่า Ariea อยู่ดีครับในส่วนของ Ariea นั้นนะครับจึงอยู่ที่ Active Skill เนี่ยสามารถที่จะ boost damage ขึ้นมาทำให้ Chain Combo เนี่ยรุนแรงได้มากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงตัวการโจมตีแบบปกติอีกด้วย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหากเรานะครับฆ่าศัตรูไม่ได้ turn ถัดไปเราก็จะถูกลดทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันลงนะครับซึ่งมันนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแปลกพอสมควรเลย เพราะตามที่เราเข้าใจแล้ว Detonator เนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้ในการล่าบอสนะครับและบอสเนี่ยไม่ใช่ศัตรูที่จะตายได้โดยง่ายครับจึงเป็นเรื่องยากมากๆเลยที่เราจะหาจังหวะเหมาะๆในการที่จะใช้ Active Skill นี้ ยิ่งหากด่านไหนนะครับมีบอสเพียงแค่ตัวเดียวไม่มีลูกน้องบอสเลยเนี่ยยิ่งแย่เข้าไปกันใหญ่ครับถ้าจะให้ดีเนี่ยคือจะต้องใช้ในจังหวะที่คิดว่าน่าจะฆ่าบอสได้แน่ๆนะครับซึ่งก็มีโอกาสเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับถึงแม้ว่า cooldown skill จะไม่ได้นานมากนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วคิดว่าคงจะได้ใช้ skill นี้ไม่บ่อยสักเท่าไหร่ครับ อันแน่ คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกๆอยู่ใช่ไหมนะครับ ผมขอแนะนำร้าน จูปิโกช็อปครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีบริการเติมเกมดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact เกม Cookie Run Kingdom เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ชื่อดังอย่าง Ragnarok M Eternal Love และ Ragnarok X Generation เกม Battle Royale สุดมันอย่าง พับ จี Mobile และ Free Fire รวมไปถึง Core eSport กับเกม MOBA Arena of Valor Onmyoji Arena และ League of Legends Wild Rift นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้าน จูปิโกช็อปเติมง่าย เติมเร็ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้นะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ